สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand นะคะ วันนี้พี่ต้อยพามาดูการตัดใบข้าวค่ะ <coughs> นี่ค่ะ การตัดใบข้าว การตัดใบข้าวเนี่ยเขาจะเริ่มตัดใบข้าว ก็ต่อเมื่อหนึ่งข้าวยังไม่ตั้งท้องนะคะ แล้วก็วัชวัชพืชที่ขึ้นกับมากับ กอข้าวเนี่ยต้องออกดอกก่อนนะคะ เห็นไหมคะ สีน้ำตาลสีน้ำสีน้ำตาลที่เห็นนะคะนะคะ คือวัชพืชนะคะ ออกดอกแล้ว นะคะ เขาก็จะเริ่มทำการตัดใบข้าว เพื่อกำจัดวัชพืชไปในตัวด้วยเลย การตัดใบข้าวนี่มีข้อดีนะคะ ก็คือลดปริมาณใบข้าวนะคะ ลดปริมาณใบข้าว ใบข้าวที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เราก็ตัดมาลงมาแล้วก็ทำให้ต้นข้าวแข็งแรงไม่ล้มง่ายด้วยนะคะ ใบข้าวที่เราตัดนะก็ ร่วงนี่เป็นปุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ตัดละเห็นไหมคะ ตัดละเขาก็จะตัดเป็น เดี๋ยวก็จะตัดหมดเนี่ยค่ะ ดู วัชพืชดอกสีน้ำตาล นี่ค่ะ นี่ตัดแล้ว ตัดแล้วสวยเลยค่ะเนี่ย เนี่ยต้นต้นข้าวก็จะแข็งแรงนะคะ แต่ถ้านาไหนมีหอยเชอรี่มันก็จะอยู่ตามใบข้าว ก็กำจัดหอยเชอรี่ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ กำจัดหอยเชอรี่ด้วย ช่วยกำจัดวัชพืชนะ เป็นการตัดวงจรน่ะ ถ้าออกดอกแล้วมันก็ ตัดตัดทิ้งไปก็เหมือนตัดวงจรวัชพืชไม่ให้เจริญเติบโต นะคะ ตัดไปพร้อมใบข้าวเลย ก็ <coughs> แมลงศัตรูพืชนะคะ บางชนิดมันก็ นั่นอยู่ที่ใบเกาะอยู่ที่ใบหรือกินใบ เราก็ลดลดลด การกำจัดแมลงด้วย ลดยาฆ่าแมลง ลดปุ๋ยนะคะอืม ทำให้ข้าวเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นนะคะ ปริมาณข้าวมากขึ้นในที่นี้ก็คือแตกกองามยิ่งขึ้นแล้วก็รวง เยอะ เพิ่มปริมาณให้รวงมากขึ้น เกี่ยวง่ายนะคะ ก็ทำให้ ต้นน่ะไม่ไม่สูงเกินมันจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ง่าย ทำให้แสงแดดนะส่องลงไปถึงพื้นนะคะเนี่ยค่ะ แสงแดดมันก็จะส่องใบไม่บังนะคะ แสงแดดก็จะส่องลงไปพื้นได้ดีนะคะนี่ค่ะ ส่องลงไปพื้นก็ทำให้ อ่าดินน่ะได้ระบายนะคะ ระบาย ดินระบาย <clears throat> สร้างแหล่งอาหารได้ เสี่ยงต่อการเกิดโรคนะคะ เมื่อนำไปขายแล้วข้าวออกรวงดี อ่า ผลผลิตเพิ่มดี ไปขายก็ได้ราคาดี ค่ะ นี่ตอนนี้เขากำลังนิยมการตัดใบข้าวเลยค่ะ หนึ่ง ลดต้นทุนการผลิต ลดปุ๋ย ก็คือปุ๋ยเดี๋ยวนี้ก็แพง ยากำจัดแมลง ทุกอย่างอะค่ะ ก็ต้องแพงแล้วก็เป็นอันตรายด้วย ลด ลดมลภาวะ มันไม่ดีต่ออากาศด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือการตัดใบข้าวเนี่ยมันจะ หลายอย่างเลย ดีขึ้นหลายอย่าง เพิ่มผลผลิตในการทำให้ข้าวออกรวงเยอะขึ้นด้วย ค่ะ นี่ค่ะ ตัดจนหมดอะค่ะนี่ค่ะ ก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมดาหน้าไป วันละนั่น เมื่อวานนี้ตัดตรงนี้ไปแล้ว วันนี้ก็มาตัดตรงนี้ ดอกหญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะเนี่ยสีน้ำตาลน้ำตาลนะ ดอกหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ พอตัดก็ต้องรอให้หญ้าออกดอกก่อนนะคะ เพราะเราจะได้กำจัดมันไปในตัว แต่ถ้ายังไม่ออกดอกก็ยังไม่ตัด และข้อสำคัญก็คือ ห้ามตัด ต้องตัดก่อนข้าวตั้งท้องนะคะ ข้าวตั้งท้องแล้วก็จะไม่ตัดนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชาวนานี่ก็จะไม่ชอบมากเลย ข้าวดีดข้าวเด้ง คืออีดีดอีเด้งอะค่ะ ก็คือมันเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งนะคะ แต่มันต้นเหมือนข้าวหมดเลยอะค่ะ ก็คือออกรวงเหมือนกันหมด แต่มันไม่ใช่ข้าว มันเป็น มันเป็นข้าวดีดข้าวเด้ง นะคะ ชาวนาไม่ชอบนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอีดีดอีเด้ง <chuckles> พี่ต้อยก็จำจากพี่ชายมา พี่ชายเรียกอีดีดอีเด้งนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูการตัดใบข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรของเรา ก็คือเพิ่มรวงข้าว เพิ่มทุกอย่างอะค่ะ เพิ่มเงินจ่ายออกไปก็ไม่จ่ายเยอะ เพราะลดต้นทุนการซื้อปุ๋ยกายากำจัดแมลง ผลผลิตก็ได้เพิ่มมาด้วยนะคะ ถ่ายแดดจ้านะคะ ภาพอาจจะนั่นหน่อย พี่ต้อยจับไม่ได้ตั้งเฉยๆนะคะ เนี่ยจับอยู่ ลมก็แรง ค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาดูการตัดใบข้าวเพื่อเพิ่มเพิ่มผลผลิตนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ต้อยบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ